สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับช่อง RC นกครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องข่าวดีและข่าวร้ายของ เครื่องบินผมทั้งหมดครับ เริ่มต้นจากข่าวไหนก่อนดี
เอา ข่าวร้ายก่อนแล้วกันครับ
ข่าวร้ายอย่างแรกเลยคือ AL37 นกแอร์หรือนกเพชรน้ำเงินผมครับ ตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู ประมาณนี้ครับ ก็ ถามความคิดผมไหมผมก็เสียดายครับ ตอนแรกที่เห็นมันตกนั้นก็คิดว่า มัน คิดอะไรไม่ออก ก็เหตุผลที่ตกนี่เพราะว่าสัญญาณมันไปขัดกับอีกสัญญาณหนึ่งก็คือ ตอนนั้นผมบินผ่านสัญญาณโทรศัพท์ แล้วทีนี้ สัญญาณรีโมทผมมันยังบังคับได้อยู่ ให้ดูอีกด้านหนึ่ง
โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ
ก็ข่าวร้ายอีกเรื่องนึงก็คือ
ข่าวร้ายอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือวันนี้ข่าวร้ายเยอะมากนะครับ
วิรุณ ไอเครื่องลำนี้ชื่อว่าวิรุณครับ ก็ มีปัญหาเยอะพอสมควร เริ่มต้นอย่างแรกเลยคือเครื่องเสียงดัง บินได้ก็ถือว่าเร็วอยู่แต่ว่าบินได้ไม่นาน กินแบตมาก ตอนนั้นผมชาร์จ 99 เล่นไม่ถึง 1 นาทีได้ 5%
เจ้าน้องใหม่วิรุณตัวนี้เอง
ก็ได้มาก็ มีความผิดปกติแล้ว ก็ข่าวร้ายก็มีประมาณนี้ครับ แล้วข่าวดี
ข่าวดีคืออะไรครับผม
ก็คือ นี่
เอ๊ะ ทำไมมันมีสองกล่อง
นะ มี2กล่อง ก็หมายความว่า
เขาแยกส่วนมาเหรอครับ
ไม่ครับ อย่างนี้
โว้ว นี่มัน เครื่องบินฝาแฝดหรือเปล่าครับเนี่ย
ฝาแฝดครับ ก็
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ ก็ได้
ทำการติดต่อ สั่งซื้อมาอีกลำหนึ่งนะครับซึ่งลำนี้เราก็ ทำเป็น
ลวดลายเหมือนเดิม แต่ผิดแค่ว่ามันจะ สวยกว่าลำก่อน
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วในการทำ
ก็
นี้แดดแรงมากเลยนะครับถ่ายตอนเที่ยงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสเปรย์พ่นแล้วอันเก่ายังเป็นสติกเกอร์อยู่เลย
สติ๊กเกอร์มันอาจจะมีผลตอนบินก็ได้ แล้ว ภายในก็จัดใหม่ ภายในก็ตั้งซีฟใหม่
อ๋อ แสง
โครงไม้อะไร ก็เขาให้มา
ครับ
แบตก็ใช้ก้อนเดิมนะครับที่ตกไปแล้ว ก็เรามาลองเสียบดู นี่คือรีโมทที่เราใช้
เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมถ่ายนะครับเพราะว่า แสงค่อนข้างแรง
แดดแรง นี่คือรีโมทที่เราใช้เป็นอย่างนี้
ฟูทาบ้า T6K นะครับ
ตัดเลย ก็เสียบแบต นี่ครับน้องใหม่เราก็จะลำประมาณนี้ แฟดก็ ใช้ได้
น่าจะมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวผมเดินไปดูให้นะครับ เพราะแสงค่อนข้างแรงนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ซ้ายขวา aileron ซ้ายขวา แฟด แฟด1แฟด2แฟด up
เดี๋ยวมาดูมุมด้านท้ายกันดีกว่าครับ
มิเตอร์ up down up down เร็วอยู่นะ
ยังไม่ได้ปรับเรทนะครับ
แล้วก็มิเตอร์ซ้ายมิเตอร์ขวา
Rudder
rudder rudder ซ้าย rudder ขวา
ใช้ได้ปกตินะครับ
ก็ เร่งเครื่อง
เดี๋ยวไปดูการหมุนของ ใบพัดนิดหน่อย นี่ครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะชนกล้องเรา
ก็ลำที่ได้มาใหม่ก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวถอดแบตก่อน
นี่ทำไมมี โดรนด้วยครับโดรนจิ๋ว
โดรนจิ๋วได้มาใหม่ครับ
อ๋อ ไปได้เป็นไงครับได้ลองบินดูหรือยังโดรนจิ๋ว
ลองแล้วครับตอนได้มาครั้งแรกก็ มีปัญหาเรื่องแบต มีปัญหาเรื่องแบตนี่มีพี่คนหนึ่งถ่ายอยู่ข้างหลัง ก็มีปัญหาเรื่องแบตโดรนนี่คือได้มาจากร้าน ขอไม่พูดเลย ตัวนี้ก็ตอนแรกที่ได้มามีปัญหาเรื่องแบตบวมอะไรบ้าง ก็ยังบินได้อยู่แต่ว่ามีปัญหาเรื่องแบตนิดนึง
ส่วนลำนี้นะครับ
ดู
ที่เรามีคลิป ประกอบไป เดี๋ยวเราจะหาโอกาสถ่ายตอนบินให้ดูนะครับ ตัวนี้ Viper 70 ที่เราได้มีการ unbox กล่องไป
เบอร์ 70 มิลลิเมตร
ใบพัดขนาด 70 มิลลิเมตร dust fan 70 มิลลิเมตรนะครับ
อย่างแรง
ซึ่ง AL ของเราเนี่ยแค่ 65 ใช่ไหม
65 2 เครื่องยนต์
อ๋อ 70 เหมือนกัน AL ก็ 70 เหมือนกันนะครับ จะเป็น 2 เครื่องยนต์เนี่ยครับ
70
นี่ twin 70 มิลลิเมตร เป็น 70 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แสงจ้าไป เลือกเวลาถ่ายไม่ค่อยดี
ครับ ก็เจอปัญหาเยอะอยู่สำหรับเครื่องบินผม ช่วงนี้อาจจะเห็นผมลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า
เพราะอะไรครับ
มันเปิดเทอมแล้ว ก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึง
อ๋อ ตอนนี้อยู่ม.ไหนแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไร ม.2 ครับ
อ๋อ อยู่ม.2 ตั้งแต่ทำมาเราลงมาหลายคลิปแล้วเราได้แนะนำตัวหรือยังครับว่าเราชื่ออะไร
ครับ ผมชื่อเด็กชายเดชาวัฒน์สารรัตน์นะครับ
อ๋อ ชื่อเล่นครับผม
ชื่อเก่งครับ
อ๋อ อันนี้คืองานอดิเรกของเก่งนะครับ นั่นก็คือ สะสมเครื่องบินตอนนี้
สะสมแล้วก็เอาไป พาทั้งหมดนี่ตั้งแต่ได้มาก็ไปบิน ได้มาทำประกอบอะไรบ้างก็ บินแล้ว แล้วก็ ไปนำเก็บไว้ซึ่งผมก็ทำเครื่องบินบังคับเองอยู่ชื่อนางสาวสยามครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนี่ ก็ เดี๋ยวมีวิดีโอบินอยู่ครับเดี๋ยวจะลงอีกคลิปนึง เดี๋ยวรอดู
โอเคครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆที่ติดตามได้ทราบนะครับ
ครับเพิ่งให้ได้ทราบว่าเครื่องลำเก่าตกแล้วก็ได้ เชื้อสายมาเป็นลำใหม่
ชิง เหมือนจะลำใหญ่กว่าเดิมแต่จริงๆก็เท่าเดิมนะครับ
เท่าเดิม
และสวยกว่าเดิมนะครับ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
ก็ไม่มีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง RC นกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ตัดออก